สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมประสงค์บาลำเพลิน OFFICIAL ครับตอนนี้ เราอยู่ที่หมอชิตสองครับ เออ หมอชิตสอง เออ เอาอิหยังล่ะคือตึมตั้มตึมตั้มเลย อ่า
ที่แรกเข้าไปสุดเลย กินสา
หมอชิตสอง
ที่แรกวางสุดเลยกินสาได้
เอา ของน้ำยี่หก เขามาเล่นก้อนเขาหนามือหนึ่งตัวนี้
อาบน้ำเออ
นี่พ่อกันใส่กะ เพิ่นสิพาไปนอนโฮมโพครับ อีพ่อสิพาไปนอนโฮมโพได้มื้อนี้ ป้าเที่ยแรกได้นี่ที่ได้ไม่เห็น เต็มเต็มแบบนี้ ปาดสุดยอดเลย กรุงเทพชีวิตแสนจะวุ่นวาย รถก็ติดมื้อเช้านี่ขนาดข้อยมาอั่น อันนี้มันยังรถติดเนาะโอ้ยขย้อนรถผู้อื่นเพิ่นมาเพิ่นสิเก็บของแล้วจักโมงแล้วเนาะ รถเวทีรถ อิหยังต่างๆเนาะ รู้สึกว่าหม้องนี้จะเป็นหม้องจัดงานอย่างดี พื้นที่มันแคบแรงพี่น้องนี่ หม้องตั้งร้านก็อยู่นี่ล่ะ ตั้งบ่เบิดครับเออ เวทีมันละยาวโพด ป๊าดโถ สินอนจั่งใดล่ะพ่อ
ปกติน่ะ ว่าสิ กางเต็นท์หม้องนี้นะ
โอ้
แล้วมาจองไว้
ปกติ
ต้นสาดพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปที่ตัวไหน พี่ฮอดดี้มาตอนนั้นก็จอดรถใส่นี่ล่ะ
พอเข้าใจ เพื่อที่ ปวดขา
รถมันน้อยเนาะ
เขาปวดขา
เออ รถคันน้อย ให้โคตรค่าเอา ถ้าอยู่เมื่อคืนมันเลิกแต่เว็น เลิกตีสี่ ขับรถจากตีสี่มาฮอดนี่แปดโมงครึ่ง พอดีครับ รถก็หลายหลาย วุ่นวายชีวิต
รถติดรถสับ
ติดครับติดแรง มื้อนี้วันหยังวัน ปกติก็รถไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานคนก็หลาย สุดยอดเลยพี่น้องโอ้ยแดดก็แดดร้อนร้อน ร้อนคักร้อนแน่ ป๊าดแดด อู้ พระอาทิตย์จั่งใดมาร้อนแรง ดีครับหม้องนี้ครับ มีหม้องให้อาบน้ำ ดี นี่ เอามาแลงครับพ้อกันครับ ทีมงานสาวน้อยนะครับ มาเล่นอยู่หมอชิตสอง หมอชิตสองนี่ครับผม หากินข้าวอยู่ กินข้าว หากินข้าวไหม ในร้านข้าว
พอแล้วไปใส่
พู้นเด้
แล้วก็ทายสิ
ถ่าย ถ่ายเดี๋ยวเลาก็ถ่าย เลาปวดขา เลานั่งกด รถมันน้อย เลานั่งนอนกดอยู่
โอเค
แต่หลิโตนคือหยัง พากันนอนกรนแข่งกันอยู่ ม่วนม่วนว่ะ พอสิถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่ได้เนาะ คาขับรถ
อืม
โอ้ ประคับประคองมาจนว่าฮอดกรุงเทพพี่น้อง จากโคราช สองร้อยหกสิบห้ากิโล เดินทางตีสี่ฮอดตอนนี้แปดโมงครึ่ง ปกติสิฮอดเจ็ดโมงกว่านี่ล่ะ เพราะว่ารถมันติด รถติดก็เลยแบบช้าจักหน่อย มาติดช่วงเข้ารังสิต เราบ่ได้ขึ้นทางด่วนตั้งแต่แรก จักหน่อยเพิ่นก็ถ่ายคลิปเด้อนั่น ถ่ายแล้วเดะนั่น ตั้งท่าแล้วนั่น
ถ่ายถ่ายก่อนถ่ายลงเออเออ
นั่นเห็นบ่ เขาหัวพร้อมจั่งใด
สวัสดีค่ะ
แปดโมงสามสิบกว่านาที เบิ่งตาคนขับ คนขับรถตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบบ่ค่อยง่วงปานใด บ่ค่อยง่วง บ่ค่อยง่วงปานใด
ไม่เคยอะไรนะ
แม่น แบบสดใสแรง
ตกใจ
แม่นครับ สดใส แม่นครับ หน้าตาสดชื่นมากเลยครับ
คือคนเมาเลยแหละแบบนี้
อ๋อติ <laughs> เอ้า มาฮอดก่อนหมู่ก็ถ่ายกันเองก่อนหมู่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแม่น้ำ เบิ่งแม่น้ำโขง นี่แม่น้ำโขงเดะนี่
ฟังใจก็
แม่น้ำโขง คิดคิดหยังบ่ออกตอนนี้สมองเบลอ เพราะว่าเราบ่ได้นอน อืม เอ้า เพิ่นคือกันห้องน้ำซั้น เอ้า โอ้ยร้อนร้อนร้อน เมื่อคืนนี้อากาศเย็นครับ เหมือนจะหนาวเลยแหละ วันนี้ก็ มาฮอดหมอชิตแล้วรู้สึกว่าอากาศแบบคนละคนละขั้วโลกเลย ร้อนแรง ร้อนอีหลี
ตัวฉีดยาขึ้นหมอ
ฉีดยา
ฉีดยา
ไอ้ว่าไป
ฉีดพ่อได้ฉีดบ่
ฉีดแล้วฉีดยาบำรุงซื้อ
นี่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 เพิ่นเพิ่นฉีด
ไอ้ว่าไปฉีดยาน้ำเพิ่นยาบำรุง
บ่รู้เดะนึกว่ามันฉีดยาแก้ไข้
พอฉีดยาบำรุงคือ
มันมีทุกชนิดเลยเพิ่นมาเบิดเลย
ติ
บ่ได้มีกันเนี่ย
นอนหน่อยสุดนะ
อุ๊ย อุ๊ยเสียดายเนาะ
บ่ได้แล้วบอกให้ไปฉีดยา ยาเจ็บเพิ่นน่ะยาเจ็บ
เดี๋ยวอยากเก็บต่อ
บ่ย้านดอกคันว่ายาบำรุงเรานึกว่ามันยาแก้หวัด ฉีดแบบเป็นไข้อิหยังประมาณนี้นะ
หมอชิตสองนะครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
เออเอา พ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ
เจอกันแน่นอนนะครับ
แม่นอยู่เนาะ พอเวลาคนต่างคือจะเกิดกวางนะ
ฮอดแล้ว
ที่เราจะสมัครเพียง
เอาติ